วิธีใช้ไลน์ 2 บัญชีในมือถือ 1 เครื่อง Android สามารถทำได้นะครับ เราสามารถเล่นไลน์บัญชีหลักไปพร้อมๆกับเล่นไลน์บัญชีที่ 2 แบบนี้ได้นะครับ มาดูขั้นตอนการทำแบบง่ายๆได้เลยครับ ก็โดยปกติแล้วเราจะมีแอป LINE บัญชีหลักอยู่ในมือถืออยู่แล้วเนาะ ก็ให้เพื่อนๆนะครับออกจากแอป LINE ก่อน เสร็จแล้วให้เข้าไปที่การตั้งค่าในมือถือ ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเข้ามาที่หน้าการตั้งค่าแล้ว การแสดงผลมือถือ Android แต่ละรุ่นอาจจะแตกต่างกัน หลักๆนะครับ ให้เพื่อนๆดูคลิปนี้ไปเป็นแนวทาง และไปกดในมือถือของเพื่อนๆได้เลยนะครับถ้าเรานะครับเข้ามาที่การตั้งค่าแล้ว ให้เลื่อนหาเมนูที่เขียนว่าแอป นี่นะครับ ถ้าเจอแอปแล้วก็ให้กดเข้าไป เข้ามาแล้วนะครับ ให้หาเมนูที่เขียนว่าโคลนแอปแอปโคลนประมาณนี้นะครับ ถ้าเจอแล้วให้กดเข้าไป เข้ามาที่โคลนแอปแล้วนะครับ ให้เรามาเปิด LINE เปิดได้เลยนะครับ เมื่อเปิดเสร็จแล้วก็ออกจากหน้านี้ เสร็จแล้วให้เราไปค้นหาแอป LINE ในมือถือนะครับ ก็เลื่อนหน้าจอขึ้นไปแบบนี้ ถ้าเจอแอป LINE ที่โคลนมาแล้วนะครับ ก็ดึงมาใช้งานตามที่เพื่อนๆถนัดได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมีแอป LINE อยู่ 2 ตัวแล้ว ก็คือแอป LINE หลักกับแอป LINE ที่เราโคลนมา 2 ตัวนี้นะครับจะแยกบัญชีกัน ก็ให้เรานะครับเข้าไปที่แอป LINE แอปที่เราโคลนมาได้เลยครับ เข้ามาแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีบัญชีไลน์บัญชีที่ 2 อยู่แล้ว อยากจะนำบัญชีไลน์นั้นมาเข้าใช้งานในมือถือเครื่องนี้ ก็สามารถกดเข้าสู่ระบบบัญชีไลน์ที่เพื่อนๆมีอยู่แล้วได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆนะครับไม่มีบัญชีไลน์อยากจะสมัครบัญชีไลน์บัญชีที่ 2 ขึ้นมาใหม่ ก็สามารถกดสมัครใช้งานตรงนี้ เสร็จแล้วให้เราป้อนเบอร์โทรใหม่ที่ยังไม่ได้ผูกกับบัญชีไลน์เข้าไปเพื่อสมัครไลน์ใหม่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะครับจากตัวอย่างนะครับผมจะข้ามขั้นตอนในการเข้าสู่ระบบหรือว่าสมัครไลน์แล้วกันนะครับ ก็เข้าไลน์บัญชีที่ 2 ได้เลย โอเคครับ และถ้าเกิดเราเข้าไลน์บัญชีที่ 2 ได้แล้วนะครับ เราก็จะได้ใช้งานไลน์ 2 บัญชีในมือถือ 1 เครื่องได้แล้วนะครับไลน์บัญชีที่2เนี่ยนะครับ เราก็ใช้งานได้เลยครับ ส่วนไลน์บัญชีหลักเราก็สามารถกดเข้ามาใช้งานได้ โดยที่ข้อมูลต่างๆนะครับ จะอยู่ครบถ้วนไม่หายไปไหนเลยนะครับ วิธีนี้ปลอดภัยนะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ